แนะนำแอปฟรีที่เหมาะกับลูกๆมากเลยนะคะ เอาไว้ฝึกเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกฟัง สำเนียงฟังง่ายมาก อันนี้แม่อ้อโหลดมาให้น้องโจซี่สักพักและเล่นเล่นบ่อยมากและเอามาแนะนำนะคะ เดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ดูนะคะ อ่าตัวนี้เลยนะคะ Khan Academy Kids นะคะ นี่เลยเราแม่อ้อทำโปรไฟล์เอาไว้อยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีชื่อน้องอยู่ นี่ มันก็จะมีเกมหลายๆเกมเลยนะคะ นี่ อ่ะ มันก็อาจจะให้เก็บ อ่า ให้ดูว่ามันจะมีกิจกรรมหลายอย่าง คือบางอย่างอะค่ะ ให้น้องกดเองได้เลยสำหรับวัยที่แบบคุณพ่อคุณแม่ให้เล่นเกมหรืออะไรในแท็บเล็ตบ้างได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะเลยอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อ่ะ มันอาจจะให้ทำ ทำนู่นทำนี่นะคะ มีอะไรให้เด็กลากลง แล้วก็จะมีแบบเกี่ยวกับเรียนภาษาอังกฤษ อืม อ่า เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรอีก เห็น ไหม
Tap and count all the hats on top.
อืม อ่ะ
One, two,
two
three, four.
อ่ะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการนับเล
Wow! Did you see those sparkles go to the truck?
ข อืม
That means you got it right.
ภาษามันจะฟังง่ายนะ คะแล้วก็เป็นสำเนียงอเมริกันด้วย
Now put your favorite hat on the sheet.
ถ้าอยากให้ลูกฝึกฟังคล่องๆนะคะ เล่นเกมไปด้วยได้ความรู้และเป็นแอปที่มีประโยชน์นะคะ ก็ลองโหลดกันมาดูนะคะ แนะนำเลยอันนี้